สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องสุดยอดอาวุธนอกสายตานะฮะ ตีหนักแบบเร็วนะครับ 3 ทีรวดนะฮะ ไม่น็อกไม่รู้ว่าไงแล้วครับ เนี่ยดังตัวอย่างเลยฮะ นี่คือตีหนักนะฮะ นี่คือ R2 นะครับ ขอบอก เพียงแค่ตะโกนนะฮะ ตะโกนด้วย L2 นะครับ กระบองยักษ์นะฮะ ท่อนไม้ยักษ์ทำจากไม้แข็งอาวุธที่ไม่ต้องใช้ความชำนาญใดๆนะฮะ เรียกได้ว่าคำรามปุ๊บคุณสามารถตีรัวแบบแรงสุดได้เลยฮะ 3 ที เพราะว่าเขาคลั่ง เราจะอยู่ที่ทะเลสาบอากิวตอนใต้นะครับ ตรงนี้ที่เราจะมาผ่านตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะเดินทางมาตรงนี้นะครับ เส้นทางเดินนี้ก็ง่ายๆนะฮะ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ถ้าคุณมาสายแทงถูกทางแล้วฮะ มาเก็บนี่เลยครับ กระบองยักษ์ ท่อนไม้หนาทึบ การถืออาวุธที่โดดเด่นไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะใดๆ อาวุธพื้นฐานที่เรียบง่าย ซึ่งต้องการเพียงแค่ความดุร้ายในการแกว่งไปมานะฮะอาวุธนี้ขอบอกเลยนะครับว่า Physical เริ่มแรกคือ 131 นะฮะ ความต้องการเนี่ยก็คือ Strength แค่ 22 เท่านั้นนะฮะ น้ำหนักเขามีเพียง 8.5 แล้วก็ใช้ FP เพียงแค่ 16 หลังจากที่เดินทางมาจนสุดก่อนครับ จะเห็นว่ามีลมดันอยู่นะฮะ ตรงนี้เราสามารถโดดลงไปได้เลยนะครับ ก็หาตำแหน่งดีๆนะฮะก็ลงไปไม่เจ็บแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธระยะแรกที่ถูกมองข้ามนั่นเองนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ ถ้าบวกระดับ 25 นะฮะ เขาจะได้ physical สูงถึง 320 เลยนะครับ โคตรโหดเลยฮะ แล้วก็สามารถใส่เถ้าสงครามได้ด้วยนะครับเรียกว่ารีวิวนี่ฮะ ได้แล้วครับ กระบองยักษ์นะฮะ ก็วิ่งมาเก็บเลยครับ แล้วก็กระโดดขึ้นทางนี้นะฮะ เพื่อที่จะหนีนะครับ ไม่ต้องซื้อครับ อาวุธดูเฉยๆ เหมือนส้มตำ แต่โคตรเท่ มาดูรีวิวเขาบอกว่าผู้เล่นสายเด็กนะฮะ ใช้พวกนี้อัปเกรดผสม มันคือสุดยอดมันเป็นอาวุธที่น้ำหนักดีที่สุดในเกม ฉันรักมันที่สุด แล้วก็มีรีวิวอยู่อันหนึ่งฮะเขาบอกว่าฉันสงสัยอาจารย์จังเลยจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับอาวุธนี้ใช้สังหารพระเจ้าใช้กิ่งไม้สังหารพระเจ้า นี่นะครับก็คือเจ้ากระบอกนี้เอง แนะนำเลยนะว่าควรจะมาเก็บอย่างยิ่งและเอาไปใช้โคตรฮาโคตรเท่โคตรแรงเนี่ย อาวุธเทพๆบางอย่างนะครับการตีหนักจะตีได้เพียงครั้งเดียวนะฮะแต่อันนี้ตีหนักได้ถึง3ครั้งรวดเลยนะครับ เรียกว่าถ้าคุณพลาดสิ่งนี้นะฮะ คุณจะติด ไปจนตาย นะครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ